สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชั่วโมงของวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องลักษณะภายนอกของหินนะคะ นักเรียนพอทราบไหมคะว่าลักษณะภายนอกของหินเป็นยังไงและมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาดูนะคะว่าลักษณะลักษณะภายนอกของหินเป็นยังไงนะคะ หินนะคะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเปลือกโลกนะคะ มีลักษณะเป็นก้อนแข็ง หินมีอยู่หลายชนิดและหลายขนาดนะคะ หินที่พบอยู่ทั่วไปในท้องถิ่นอาจจะมีลักษณะภายนอกที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสมบัติของหินเหล่านั้นนะคะ เรามาดูนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนคุณครูมีหนึ่งคำถาม อยากให้นักเรียนช่วยหาคำตอบช่วยคุณครูหน่อยว่า ลักษณะภายนอกของหินมีอะไรบ้างอ่าลักษณะภายนอกของหินมีอะไรบ้าง นักเรียนช่วยคุณครูหาคำตอบหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูลักษณะภายนอกของหินอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ ก็คือสีของหินนะคะ หินนะคะจะมีสี ที่เกิดจากแร่ธาตุที่เจือปนอยู่ในเนื้อหิน หินแต่ละชนิดนะคะอาจจะมีสีเหมือนกันหรือแตกต่างกัน เช่นมีสีขาว สีดำ สีเทา หรือบางชนิดจะมีสีแดง หรือจะมีสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะภายนอก อย่างแรกนะคะก็คือหินเราสามารถใช้ตาในการสังเกตหรือว่าใช้ตาในการแบ่งเกณฑ์ได้นะคะ ต่อไปอย่างที่สองก็คือลวดลายของหินนะคะ หินแต่ละชนิดนะคะจะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกัน หินบางชนิดจะมีลวดลายเป็นชั้นๆ บางชนิดก็จะมีลวดลายสีเหมือนสีผสมกัน หรือบางชนิดก็จะมีลวดลายเป็นจุดสีนะคะ ซึ่งหินชนิดเดียวกันนะคะอาจจะมีลวดลายที่เหมือนกัน ส่วนหิน ชนิดต่างกันนะคะอาจจะมีลวดลายแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นในภาพที่คุณครูนำมาให้ดู ภาพแรกนะคะก็คือหินที่มีลวดลวดลายเรียงกันเป็นชั้นนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ สังเกตดูในวงกลมอันเล็กนะคะ ที่คุณครูนำมาให้ดู สังเกตดูว่าหินจะแบ่งออกเป็นชั้นๆ จะมีสีขาว สีดำ สีขาว สีดำ สี เหลืองปะปนกันไปนะคะ หรืออย่างที่สอง ในภาพที่สองนะคะ หินที่มีลวดลายไม่เรียงกัน หรือเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นรูเป็นจุดๆๆใช่ไหมคะ มันอาจจะมีลักษณะที่ขรุขระกันออกไปนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะอันที่สองก็คือลวดลายนะคะ ต่อไปลักษณะอันที่สามก็คือลักษณะของเนื้อหิน เนื้อหินแต่ละชนิดนะคะก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งจะเกิดจากส่วนประกอบที่ต่างกันและสภาพแวดล้อมที่ต่างกันนะคะอย่างเช่นหินบางชนิดเนี่ยจะมีเนื้อละเอียดหรือบางชนิดจะมีเนื้อเนื้อหยาบนะคะ หินที่มีเนื้อละเอียดเนี่ยเราสามารถใช้มือในการสัมผัสได้นะคะเมื่อสัมผัสแล้ว หินมันจะเรียบเนียนออกไปด้วยกันหมดเลยจะมีลักษณะที่ลื่นๆใช่ไหมคะส่วนหินที่มีเนื้อหยาบเมื่อเราใช้มือสัมผัสไปเราจะรู้สึกว่า หินบางอันมันจะมี มันจะมีลักษณะที่คมเมื่อเราใช้มือหรือใช้ เมื่อเราใช้มือสัมผัสนะคะหินบางชนิดอาจจะบาดมือของเราได้อาจจะมีแผลมี อะไรตามมือเมื่อเราใช้มือในการลูบดูนะคะอ่ะต่อลักษณะอันที่สี่ก็คือความแข็งของหินนะคะ หินแต่ละชนิดนะคะก็จะมีความแข็งที่แตกต่างกันนะคะ หินบางชนิดเนี่ยก็จะมีความแข็งที่ไม่เท่ากันเราสามารถทดสอบความแข็งของหินได้จากการนำหินมาขูดขีดกันนะคะหินที่มีความแข็งมากนะคะเมื่อถูกขีดหรือว่าขูด เมื่อถูกขีดหรือว่าขูดแล้วนะคะจะไม่เกิดเป็นรอยบนเนื้อหินส่วนหินที่มี ความอ่อนอ่ะ ความอ่อนนะคะเราเมื่อเรานำหินมาถูกันหินที่มีลักษณะ ที่แข็งนะคะเมื่อเราใช้ถูกันแล้วมันจะไม่มีรอยส่วนหินที่มีลักษณะที่มีความ อ่อนนุ่มนิดนึงหรือว่าอ่อนกว่าหินที่เรานำมานะคะก็จะมีเมื่อเราใช้ขูดกันแล้วก็จะมี รอยหรือมีเส้นขีดตามก้อนหินนะคะต่อไปอย่างที่ห้านะคะลักษณะอย่างที่ห้าก็คือน้ำหนักของหินนะคะ หินแต่ละก้อนนะคะจะมีน้ำหนักไม่เท่ากันนะคะหินที่มีขนาดใหญ่นะคะก็จะมีน้ำหนักมากกว่าหินที่มีขนาดเล็กนะคะอันนี้เราสามารถรับรู้ได้นะคะโดยการ ใช้มือของเรายกหรือว่าใช้ตาในการ มองหรือใช้ตาในการแบ่งเกณฑ์ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะภายนอกของหินนะคะจะมีอยู่ด้วยกันห้าอย่างหรือว่าห้าลักษณะนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะอันนี้หินที่คุณครูนะที่หินที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะจะมี เนื้อหินที่ ละเอียดนะคะจะมีเนื้อหินที่ละเอียดเราสามารถสังเกตดูได้นะคะว่าหินที่มีเนื้อละเอียดเนี่ยจะมีลักษณะที่มันวาวนะคะมีลักษณะที่มันวาวต่อไปที่สองก็คือหินที่มีเนื้อขรุขระหรือว่ามีสี อ่ะหรือว่ามีสีนะคะ หินชนิดนี้จะมีสีที่เป็นสีเทาใช่ไหมคะ หินที่เป็นสีเทา มีเนื้อที่ขรุขระนะคะ มีเนื้อที่ขรุขระหรือว่ามีเนื้อที่หยาบนะคะ อ่ะถัดไปนะคะก็คืออ่ะหินชนิดนี้นะคะก็จะมีลักษณะเป็นทั้งสีขาว สีดำหรือว่าสีเทานะคะ เนื้อหินของชนิดนี้นะคะ จะมีเนื้อหินที่ละเอียดนะคะ จะมีลักษณะที่มันวาวนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างหินที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ อ่ะเรามาดูกิจกรรมวันนี้นะคะ กิจกรรมวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนไปสำรวจหินบริเวณบ้าน บริเวณรอบบ้าน หรือบริเวณโรงเรียน หรือบริเวณในชุมหรือชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่นะคะ พร้อมกับวาดภาพระบายสีว่าหินที่นักเรียนพบเจอ พบเจอที่ไหน อ่าพบเจอที่ไหนก็ให้นักเรียนวาดลักษณะของหินที่นักเรียนพบเจอมา อย่างเช่นในตัวอย่างหินก้อนนี้ที่คุณครูวาดมานะคะ คุณครูพบหินก้อนนี้อยู่ที่บริเวณบ้านนะคะ คุณครูก็วาดมา แล้วก็เขียนแหล่งที่พบว่า พบที่บริเวณบ้านนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ส่วนของนักเรียนจะให้วาดอยู่ด้วยกันอยู่สองภาพนะคะ ก็คืออย่างเช่นพบที่บ้านนักเรียนก็วาดก้อนหิน แล้วก็บอกแหล่งที่พบว่าพบที่ไหนนะคะ ก็คือทำด้วยกันสองภาพนะคะ อ่าอันนี้ก็คือตัวอย่างในการทำลงในสมุดนะคะ ก่อนทำก็ให้เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนวันที่เสร็จก็เขียนหนึ่งถึงเก้าทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็ให้ตีเส้นจบหนึ่งเส้น แล้วก็วาดภาพแล้วก็เขียนแหล่งที่พบมานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้หมดเวลาแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ